โอเค ฉันอยากคุยกับคุณนิดหน่อยเกี่ยวกับข้อ 30 ทีนี้เราอ่านว่า ผู้คนนั้นลูกหลานของอิสราเอลบรรพบุรุษของนีไฟและครอบครัวท่าน ก็ผู้คนนั้นได้รับพรหลายจากพระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้าช่วยพวกเขาไป
Mom, can we done?
จาก ฟาโรห์นะ และให้พวกเขาทุกสิ่งพวกเขาต้อง และเราอ่านว่าพวกเขาทำใจแข็งกระด้างคุณเชื่อไหม คุณเชื่อว่าพวกเขาจะทำสิ่งนี้ไหม ฉันเชื่อ ฉันรู้ว่าถ้าเราไม่ระวัง เราจะเป็นอย่างนั้นเอง คุณและฉัน
I'm not a nickname.
ที่หนังสือของโมไซยาบทที่3ข้อ19 เราอ่านสิ่งนี้เป็นเรื่อง
Another nickname for Marcus. Yeah, Marcus Blake Low.
สิ่งนี้ พระมนุษย์ปุถุชน
Lollygon. Lollygon.
เชลซี
Lollygon.
เชลซีแป๊บเดียว。